สวัสดีครับ ผมวัดที่ปรึกษาการขาย Toyota Empire สาขาบางบอน แอดมินเพจและเว็บไซต์ Carzone TH วันนี้ผมจะพามาแนะนำชุดแต่งแท้จาก Toyota ชื่อว่าชุดแต่ง Pride package ราคาพิเศษ 20,000 บาท จากราคาปกติ 60,000 บาท ซึ่งจะติดตั้งกับ Fortuner 2.4V ขับเคลื่อน 2 ล้อ สีขาวมุก ราคา 1,466,000 บาท มีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวผมพาไปชมกันเลยครับ มาชมทางด้านหน้าตัวรถกันเลยครับ บริเวณฝากระโปรงจะตกแต่งด้วยโลโก้ Fortuner สีดำเงา คิ้วกระจังหน้าจากเดิมสีโครเมียม จะแลบด้วยสีดำด้าน กรอบไฟตัดหมอกซ้ายขวา จะเป็นสีเงินตัดดำ ชุดตกแต่งกันชนหน้า diffuser จะเป็นสีเงินตัดดำ มาชมทางด้านข้างเลยครับ กระจกมองข้างจะเป็นสีดำเงา คิ้วตกแต่งกันกระแทกประตูจะเป็นสีดำตัดเงิน หลังคาจะแลบสีดำด้านมาให้นะครับ ที่สปอยเลอร์จะเป็นสีดำเงา แล้วก็แลบด้วยสีดำด้าน ส่วนกันชนด้านหลัง จะตกแต่งด้วย diffuser สีเงินตัดดำ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการพาชมชุดแต่ง Pride package จาก Toyota ซึ่งจะติดตั้งในรุ่น Fortuner 2.4V ขับเคลื่อน 2 ล้อสีขาวมุกเท่านั้น ชุดแต่งก็จะมีชุดแต่งรอบคัน แล้วก็หลังคาสีดำ หากลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 0894425424 หรือที่เว็บไซต์ carzoneth.com สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมต้องขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ